สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับที่เกม Roblox นั่นเองอ่าตอนนี้เราก็อยู่ใน Polygon นั่นเองนะครับก็เห็น Polygon เขามีอัปเดตอะไรใหม่ๆก็อยากจะมาลองเล่นดูนะครับแต่ว่าเกมนี้ก็มันอยู่แล้วนะครับนี่รู้สึกจะมี map มาเพิ่มหน้า interface ที่เปลี่ยนไปทำให้ดูแบบดูง่ายนะครับไม่ดูยุ่งยากเท่าไหร่โอเคเราก็ไปเล่นกันเลยเงียบ โอเคนี่ตอนนี้เราก็ได้เป็นชนเผ่าอินเดียแดงแล้วเออเหมือนข้าจะหลงมาผิดเมืองแล้วเนี่ย แง่แง่แง่เดินเงียบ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 อืมีป้ายโฆษณา Guardian เอ่ออะไรนะ Guardian of the Galaxy สองนะครับอ่าเราก็ไปตามหาผู้คนแล้วก็ไล่ยิงกันดีกว่าอ๋อยังไงเจอละยังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคขอบพระคุณมากอ๋อ ใครยิง เดี๋ยวเราเพิ่งมานะ อ๋อตายนี่ไงมีกองด้วยนะมาฟาร์มเกาะกันเหมือนเดิมเอาไปละนี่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 เดี๋ยวไปไหนเนี่ยเราเล่นตั้งนานเราก็ยังสไลด์ไม่เป็นอยู่ดีเอาตายแล้วเหรอ ทำไมเมื่อกี้ยังวิ่งเลยตอนนี้กลายเป็นศพไปซะแล้วมาเงียบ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 เราต้องไปล่าไล่ล่าคนปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวมาเป็นปืนไฟเลยโอ้ my god ปึ๊บ จึ๊บมาแล้วมาแล้วมาช่วยกันลุมนี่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  จึ๊บจึ๊บอ้าวไปไหนอือหือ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 โอ้โห ยิงใช้ปืนอะไรยิงเนี่ย มาโอ้ยมาถึงมาถึงมาถึงเดี๋ยวมาถึงเจอคนเออ เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ โอเคไม่เห็นก็ดีแต่คนถามว่าทำไมถึงไม่เล่นเออ เอฟ พี เอส ก็ เล่นแบบนี้ดีกว่านะน่าจะโอเคอยู่อ้า มัวแต่ส่องโดนไล่ยิงเลย เดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง อย่าคิดว่าเราไม่แม่นนะเราไม่แม่นจริงๆนี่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 โอเคเรียบร้อยโอ้โห แล้วก็ก็เล่นได้อยู่นี่หว่าเรา โอเคเราจะไม่ถ่อมตัวตัวเองเล่น เอฟ พี เอส ไม่ค่อยเก่งแล้วแต่นี่มัน third person shooting เงียบมา เล่นโหมดนี้บ้างน่าจะเล่นง่ายขึ้น จึ๊บอ้อย ยา ไหนเมื่อกี้ใครมายิงเรา ใคร จำชื่อไม่ได้แล้ว เอออ้าวเดี๋ยวทำไมจู่ๆเราก็ได้รับละอองอะไรก็ไม่รู้เงียบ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 ชนเผ่าอินเดียแดงกำลังไล่ล่าคนอยู่ เออเออเออเอ้ยเหมือนเขาจะไม่รู้ตัวไว้ว่าเราเราว่ากำลังโดนล่า นี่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 ไปไหนเล่าโอ้ เอ้ยโดนระเบิดตายอะไรกัน เนื่องจากบทนี้เป็นโหมดที่อิสระในการฆ่ามากเออ นี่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 ถามว่ายิงโดนไหมมันไม่โดนเลย นี่ปืนคู่ไม่ควรจะยิงในระยะไกลเกินไป เงียบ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  ไม่จะเจอใครเลยโอ้ข้างหน้าเกิดการต่อสู้กันอยู่ นี่ นี่บางนี่นี่นี่โอ้โหไม่รู้ตัวโอ้โอ้โอ้ เราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน ตอนนี้เรา ฆ่าไม่รู้กี่คนแล้วเออเฮ้ยจะไฟเหรอจะไฟเหรอโอ้โอ้ โอ้ ตายอะไรกัน เงียบเงียบเงียบเอ้ยตรงนี้มีหลุมข้างหน้าตกไปนี่ตายหาแน่นอน จึบจึบจึบ ไม่รู้ตัวอีกเหรอฮะเมื่อกี้ทำอะไรไว้อิดราชาเนี่ยเออ เนี่ยเราจำได้เลยว่าอ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหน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 โอ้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 เดี๋ยวโอเคเราสามารถกด F เพื่อฟื้นฟูตัวเองได้โอ้ my god เป็นการอัปเดตที่ยิ่งใหญ่มากเอ้ย ราชาที่ยังไม่ตายเหรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกล่อง เอ็กซ์ พี เงียบ โอเคโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นฮึบปาระเบิดไปอ้า มามาคิดจะไฟเหรอเออ triple kill แล้วเนี่ยนี่ฆ่าไปสามคนแล้วนะเออเหนื่อยมากเอ้ยนี่กล่องอะไรอะ กล่อง epic อือหือ มาถึงก็เจอกล่องแปลกๆแล้วจึบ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  มาใครจะไฟ เวรกรรมตกน้ำตาย เดี๋ยวดูดีๆนะบางทีมันก็ชอบซุ่มมาหาเรา เรียกว่าหลอยหลังมาไปหลอยบ้างดีกว่า ทำอะไรอยู่ข้างบน ตายไหมน่ะฮึบไปเลย นี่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 โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จในการฆ่าอือหือโอ้ย เอ้ย เฮ้ยกอง กองเหล้ากอง เอ็กซ์ พี เงียบ อย่าคิดว่าไม่เห็นนะไล่ยิงเลยเดี๋ยวไปไหนแล้ว ยิงอ่ะปาระเบิดไปอ้าวได้ assist เดี๋ยวโอ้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 เดี๋ยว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 โอเค payback ได้แล้วเฮ้ยอ้าอย่ายิงอย่ายิงหนูเอ้า จบแมตช์แล้วเหรอ อ่าเราเป็นที่สี่นี่รู้สึกว่าแต้มเราน่าจะเก้าสิบสี่มั้ง เค ดี อาร์ ก็ หนึ่งจุดสองสอง อือหือดูนะครับ pentakill อี tetrakill kill สี่คนรวด มา รู้สึกว่าเราจะได้กล่องใช่ไหมเนี่ยได้มาสามกล่องอ่ะเปิดไปกล่อง เอ็กซ์ พี เงียบโอเคได้หนึ่งร้อยยี่สิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็หมดแล้วนี่นะ อ่าอันนี้เปิดได้หนึ่งกล่อง เป็นกล่องหมวกได้หมวกอะไรอ่ะ หมวกตำรวจ อันนี้น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง โอ้ยนี่เป็น equipment got to a damage booster อ๋อเราต้องซื้อใช่ไหม นี่ต่อไปก็กล่อง epic กล่องอุ้ยปืนไฟในตำนาน รู้สึกปืนไฟ เอ่อปืนไฟนี่อะไรนะ Flamethrower ใช่ไหม นี่ไงปืนไฟราคา เจ็ดพันห้าร้อย โอ้แม่เจ้า มันจะแพงอะไรขนาดนี้ มาหมดอะไรเนี่ยทีม deathmatch มา ความเป็นทีมนี่แหละสำคัญ ขอเก็บก็อ้อตกใจเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊กนายมาแย่งต่อหน้าเราได้อย่างไรกันเราอุตส่าห์เล็งไว้ก่อนนะเนี่ยอ่ะเฮ้ย มาศัตรู โอ้โห นี่อ้อ อ้าวข้างหลังก็มีโอ้โห นี่มันทีมกันจริงๆเลย อ๋อนี่มันเพื่อนเรานี่นะลืมไปเฮ้ยนายใช้เกนจิเหรอ มายุคนี้มันเขาใช้ปืนกันแล้วเกนจงเกนจินี่ไม่ค่อยได้ผลอ้าวเป็นกรรมเจอคนกระเด็นตาย แงบแงบแงบ เอ่อจ้าเอ๋สวัสดีจ้ากึบ ฮึบฮึบฮึบปีนขึ้นมาข้างบนเจอกับคนสไลด์งั้นเหรอไม่ได้สไลด์อ้อ ฮึบสไลด์ยังไงวะผมสไลด์ไม่เป็นอือหือนี่ขนาดเล่นมาพักหนึ่งยังเล่นไม่ยังเล่นไม่ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่ นี่นี่ตาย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  อือหือปืนคู่ดีกว่าปืนคู่กู้โลก อ่ะเราจะต้องตามเพื่อนไปนะครับเพื่อนตายเราก็คงตายด้วยแหละมารออินเดียแดงด้วยเอ้ยกองอะไรอะกองอาวุธ อ้าวนายนี่ก็ยังถือดาบไม่เลิกนะ อยู่ไหนกันออกมาซะดีๆแงบไม่เห็นจะเจอใครเลยวะเนี่ย โอ้ ใครปาระเบิดเล่นเนี่ยไม่ดีนะเฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประเด็นหรือเปล่า อ๋อมันไปอยู่ข้างบนกันแน่เลย โอ้ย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  ใจเย็นหน่อยก็ได้มั้ง แหมมาถึงก็ยิงกันเลยไม่ไม่พูดคุยกันสักคำอือหือศพกระเด็น โอ้โหอย่าบอกว่าเป็นฝีมือของเกนจิคนนี้ กองโอเคฉันเอาแล้วกันนะฉันเป็นคนเจอ เรามีระเบิดอยู่เราก็น่าจะปา ใส่ได้มั้ง เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อป้อมปืนไอ้ตกใจ ยังไงมานี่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 ระเบิดตาย มาระเบิดไม่ต้องใช้มาแล้วอุ้ยเจอกล่องอือหือขอฟาร์มกล่องหน่อยแล้วกันอ่าได้ตังมาเพิ่ม เงียบเงียบเงียบเอ๊ะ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 ตรงนี้มีตังอยู่ขอตังก่อนโอเคสู้นี่นี่นี่ตายเรียบร้อย เอ้ยเอ้ยจะทำร้ายมันเหรอโอ้ย รู้สึกว่าปืนคู่จะ reload ช้า แหมความเท่นี่มาคู่กับความช้าเหลือเกิน นี่จึ๊บจึ๊บนี่จึ๊บอือหือ reload ช้ามากมาอ้าวตายแล้วเวรกรรมมาปืนกลก็ได้อะ นี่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 โอเคเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดอะไรทำไมถอยไม่ไป ไหนไหนเมื่อกี้ใครฆ่าเรา ตาไนอย่าคิดว่าไม่เห็น เฮ้ยเอ้ยมันน่าจะใกล้ตายแล้วเออ เอ้ยเอ้ย เรารู้สึกไปเองหรือว่าเหมือนจะมีใครรอบหลังอ่ะไปเลยระเบิดโอ้ ตาย มาเราใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยกองขอโอเคนายอยากช้าเองนะไง นี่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 เอ้ยกล่องสีฟ้ากล่องอะไรกล่องอะไรโอ้กล่อง armor โอเคตายรู้สึกว่าสีฟ้าเนี่ยจะได้แต้มเยอะไปแล้ว นะดูหน่อย จึ๊บจึ๊บอือหือเราต้องตามหาพวกเราให้เจอ เอ้ยนายซุ่มเหรอเราซุ่มบ้าง ใครจะมา อยู่ในนี้ก็ไม่ได้หรอกนายเราไปหาล่าคนดีกว่า เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไงมันต้องไม่เห็นแน่นอน นี่ไงเรียบร้อยแล้วไปแล้วไปแล้วพวกโอ้ยโกยทะโยมอ้า เฮ้ยมา อือหือเกือบตายแล้วเมื่อกี้ อะไรกัน โอเคนั่นไงข้างหลังมาเราลากตีนมาหาแล้วโอเค ฆ่าตายเรียบร้อยโอ้โห double kill สวยๆ ที่นี่ควรจะเป็นดินแดนของเราสิ ทำไมกลายเป็นสนามสู้รบไปแล้วโอเค triple kill มาฆ่าอย่างต่อเนื่องฆ่าโหดโหดนายเอากล่องไปเลยเราเก็บกล่องมาเยอะแล้วเฮ้ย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 นายนายนาย นายอะไรอะไรไอ้โอ้ย มันใช้ลูกซองอ่ะ เฮ้ยกล่องกล่องกล่องขอไอ้อะไรเนี่ย ตกใจหมดเลยโอ้ย เดี๋ยวทุกคนอย่าตกใจกันอย่าตกใจกันเฮ้ยมาละนั่นไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้เอา snipe มาเนี่ยยิงระยะไกลโอ้ ดูเหมือนว่าเราน่าจะแพ้ แต่ว่า ค่า เค ดี อาร์ แค่ ศูนย์จุดเจ็ด เอง อะไรกัน ไหนเปิดกล่องหน่อยโอ้ได้เครดิตมาเพียบเลยนี่โอ้โหได้ตังมาบานเบอร์บานเบอร์เลย พูดสลิ้นรัวแล้วนี่ชุดเกราะได้หมวกอะไรเนี่ยหมวกเดิมอีกแล้ว ต่อไปเป็น Free for all ด่านเดิมนี่หว่าโอ้โหเดี๋ยวกำลังฆ่ากันมันเลยเดี๋ยว เออ เออ เดี๋ยวเหมือนจะโดนหลายนัดทำไมมันไม่ตายโอเคมาไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอยากตายนักใช่ไหม เดี๋ยวจะส่งเคาะให้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นฮึบฮึบเอ้ยมาแล้วนะไง นี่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 โอ้โหได้แค่เอ็กซิก้า ทำไมนายโผล่มาอย่างนั้นน่ะ รู้ไหมโผล่มาอย่างนี้นี่เราตกใจหมดเลยเฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องเก็บกล่องก่อนละกันโอ้โหนี่กล่องแบบแบบ double เจอกล่องแบบคู่นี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 ่ตายเขาเรียกว่าลาดอ้าวตายคู่เลย เฮ้ยอะไรม่วงๆอ่ะตรงนี้ ยา นี่อะไรก็ไม่รู้อ้อ เอ้ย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 เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเผื่อใช้ยิง นี่เดี๋ยว เออถ้ารู้สึกว่าปืนนี้มันไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะเร็วเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนมาจากไหนมาจากไหน โอเคไปแล้ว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 เดี๋ยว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 เราต้องหลบก่อนเงียบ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  โอเคอันนี้คืออะไร โอเคกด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 เดี๋ยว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  โอ้โหยังไม่ทันได้แฮกเลย เฮ้ยอย่า เราแฮกต่อ อ้าวอย่าบอกมันแฮกไปแล้วอ่ะเดี๋ยวแฮกต่อแล้วไม่มีใครสนใจเฮ้ยเฮ้ยแฮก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 โอเคเปิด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 โอเคเย่ โอเคเราเจอกล่องแล้วเดี๋ยว แฮกต่อโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวติดติดโอเคนี่ปาระเบิดไปเลยโอเคมาพร้อมจะสู้แล้วนี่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 โอเคเรียบร้อย เออเกือบไปแล้วโอ้ยอย่ามา โอ้โห แลกนัดกันอีกแล้ว นะสักเหมือนว่าเราต้องไปจุดสีม่วงๆนะเฮ้ย เดี๋ยว เหมือนเขาจะไม่รู้ตัวโอ้ยมันพยายามจะเก็บกล่องแล้วก็เก็บได้สำเร็จ ไปไหนมันเก็บกล่องอะไรเยอะแยะโอ้ยขอเราบ้างอือหือ เดี๋ยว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 เราต้องไปจุดสีม่วงให้นั้นให้ได้ เหมือนจะไม่มีใครสนใจ นั่นก็ใครมาสนใจเราตอนนี้ แฮกต่อเดี๋ยว จึบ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 โอเค ได้แล้ว โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ เก็บของแล้วก็ตายเลย ตอนนี้สอนให้รู้ว่าโลภมากลาภหาย อีกข้างหลังนี้ไม่สนใจเลยเหรออ้อ เดี๋ยวทำไมมันต้องมาเกิดกันตรงนี้บ่อยๆเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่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 รู้สึกว่าปืนนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่ นี่นี่เอ้ยมาจากไหนเดี๋ยวอย่าให้ตกใจอืออือตาย ตายจ้าตายบอกเลยว่าตาย นี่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 กล่องนี้อ้าวเสร็จกัน นี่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 โอเคปาระเบิดไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค กดใช้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งยืนเออตาย ตายเอง เอ้ยกล่องนี้ของข้าใครอย่าแตะ เรียบร้อยอือหือความห่วงกล่องนี้มันคืออะไรกัน เฮ้ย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 มันน่าจะอ้อมไปทางนี้ จ้าเอ๋เจอแล้วนี่ไงโอ้ปืนมันดีโอ้โห แลกนั้นกันอีกแล้ว แด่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 โอ้โอ้ตายกัน เราอยากรู้ว่าสีอื่นอยู่ไหนกันหมด เฮ้ยเราต้องตามล่าแล้วจังหวะนี้ต้องตามล่านี่เฮ้ย เฮ้ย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 เอา เอานิ่งนิ่งอ้อ เจ็บหนักมากนายเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหน นี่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  อ้อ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 ตาย มาเราได้ปืนไรเฟิล ที่เรียกได้ว่า รุนแรง หรือเปล่าไม่รู้ซื้อมาถูกกระบอกหรือเปล่าเอ้ยมาจากไหนนี่ นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหนักคอหนึ่งสองสามสามสี่ห้าหก แต่ว่าเราใช้ปืนรัวเนี่ยดีแล้ว เงียบเงียบเงียบข้างบนข้างบนเหมือนจะสู้กันแล้วมาโอเคอุ้ย ปาระเบิดใส่อีก แต่ว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าปืนคู่กู้โลกของเราอีกแล้วนะเนี่ย อ่าปืนนี้ดีที่สุดแล้ว เงียบถึงแม้จะ reload ช้าแต่ความเท่นี่ให้ไปเลย มา นายสไลด์ยังไงอะสไลด์ไม่เป็นสักที มาเดี๋ยวกำลังตามล่าหาศัตรูอยู่พึบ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 แงบ ศัตรูอยู่ไหนกันทำไมไม่เห็นจะเจอสักคนเลย นั่นไงมาแล้วพูดถึงก็เจอเลย โอ้โหแลกมันกับนคร หากล่องก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่มีตังค์ไม่มี เอ็ก พี โอ้ตรงนี้นี่ลาวาจะชัดเลย เฮ้ยฝั่งนู้นเป็นแดนศัตรูเราต้องระวังตัวเอาไว้ นั่นไงนั่นไง นี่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 อ้าวนั่นเพื่อเราหรอกเหรอ ไอเราก็ยิงผิด ซุ่มยิงมาแล้วนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันติดอะไรเนี่ยโอ้โหติดไอแผ่นกระจกเรืองแสง เอาตาย ดูเหมือนว่าสีอื่นจะไม่ค่อยได้ฆ่านะเนี่ยมีแต่สีเราเนี่ยแหละที่ไปไล่ฆ่าชาวบ้านเขาอย่างเดียว บุก คือเขาติดแผ่นกระจกอีกอ้อยรำคาญกระจก เงียบเงียบเงียบนายใจเย็นนี่เราเป็นพวกกันนะ โอเคข้างบนนี้มันต้องมีประเด็นนะสักคนสองคน เฮ้ยมีกล่องโอ้โห ไม่ได้เจอกล่องตั้งนาน ตายเพิ่งตื่นใช่ไหมโอเคได้ assist เพราะว่าเราฆ่าไม่ตาย ตาย ตายทำไมนายมาเกิดกลางวงอย่างนี้ล่ะ รู้สึกว่าหาตัวสีแดงนี่ยากมากเลยนะเนี่ย แหมเราก็เป็นแค่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่รู้ว่าเดินเดินผ่านกันตอนไหนก็ไม่รู้เฮ้ยเจอกล่องสองกล่องเอื้อฟาร์มกล่องครับอ้อเห็นแล้วยังไงโอ้โหสองคนเลย นี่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 เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน นี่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 โอ้โหซุ่มอย่างนี้เลยเหรอแหมก็ว่าอยู่ไหมหาตัวกันไม่เจอเลยอือนครเจอแล้ว นี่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 โอเค assist กล่อง กล่องจ้าพี่โอ้โห เกิดกันตรงนี้เลยเหรอ เดินมากว่าค่อน map แล้วนี่เรายังไม่เจอศัตรูเลยเฮ้ยแหมปุ๊บไปทางขาดคำเจอแล้วยังไงสองคน โอเคอุ๊ย tetra kill แล้วฆ่าได้สี่คนแล้วมาต่อไปก็ขอ penta hexa พิซซ่าเฮ้ยพิซซ่าไม่เกี่ยว นี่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 โอ้โอ้โอ้พยายามจะยิงเราให้ได้ใช่ไหมนี่ไปเลยโอ้ยเรานี่มันช่างไม่โปรเรื่องการปาระเบิดจริงๆนะเนี่ย เอาตาย มันต้องมีคนมาตรงโอ้ไม่ได้ตรงนี้มี โอ้ชนะแล้ว เฮ้ยชนะแล้วเออเราเป็นที่สี่ได้สอง เค ดี อาร์ เรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เราได้กี่กล่องโอ้ได้แค่นี้เองอะไรกัน ว่าแต่ไล่ยิงกันจนมันเลยลืมเก็บกล่อง รู้สึก Free for All นี่เล่นบ่อยๆเนาะ เล่นบ่อยก็บ่ยันหรอกแหมเรานี่ ไม่เจอใครเลย เฮ้ยเอาไม่ไงเจอคนแล้ว เนี่ยค่อยๆเดินดีกว่า ไม่รู้ตัวใช่ไหมอ๋อเหมือนจะมีคนรู้ตัวโอเค First Blood ไม่ได้เลย สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ยังไงเจอคนแล้วครับอืม ฆ่านครได้อีกแล้วนี่นครจะเป็นอะไรกับเรานักหนาเนี่ยรู้สึกจะตามติดชีวิตเราบ่อยๆ หรือเราเนี่ยไปรำควานเขาเอง นี่ตาย กองนี้เป็นกองฆ่าใครก็อย่าแตะ อึ๊บนี่ ปักไฟเอาไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้กองแฮก แฮก นี่จึ๊บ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 นี่เปิดออฟนี่โอเคได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับว่าที่ผมแกะมันคืออะไรไปไหน โอ้ รู้สึกว่าจะมี Infinity เฮ้ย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 ไปไหนไปไหนมานี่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 มา เออมันอยากฆ่าอยากฆ่าเฉยๆไม่มีอะไรเฮ้ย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  โอ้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 นายเอาปืนอะไรมาทำไมนายเอาปืนที่ทรงพลังมาอย่างนี้โอ้โหโดดหลบได้อย่างสุดยอดเลย เฮ้ยแฮกก่อนแฮกก่อนแฮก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  โอเคดูเหมือนว่าคุณจะอ้อย อ่านไม่ทัน นี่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 ไล่ยิงไล่ยิงโอ้ยปืนสับปืนอย่างว่องไวโอเค โอเค ยาไปไหน มานี่ โอ้ยเจอศัตรู หนึ่ง อี เอ โอเคฆ่าได้แล้ว เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ่า ตรงนี้เป็นแสงสว่างโอ้แสงสว่างกำลังค่อยๆขยายตัวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งสนใจสิ่ง อ๋อเป็นกล่องนี้เอง นี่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 โอ้โหนายสไลด์มาอย่างนี้นี่เรายิงให้นิ่มๆเลยโอ้ ไม่สนใจเลยเหรอเออไปแล้ว เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่าเรามาไล่ฆ่าฮึบไปเลยปาระเบิดไปเลย เงียบอ้า ไม่สนใจเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเกิดใกล้กันแท้ๆแต่กลับเหมือนทำทำเหมือนไม่เห็นกัน ไอ้เดี๋ยวเออ กองต้องเป็นของฉันเป็นของเราเท่านั้น ย่าโอ้ยปืนนี้มันยิงถี่เกินไปสเปรดเกินไปปืนนี้นี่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 โอเค โอเคมาโอ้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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้โอ้โหมันยิงซะเอาให้ตายเลย ร้อย ร้อยมาต่อเนื่อง ฆ่าสองศพต่อเนื่องโอเคไปแล้วไปแล้ว เหลือนัดเดียวโอ้มันต้องไล่ฆ่าเราแน่เลย หรือไม่ไล่ เนี่ยมันเห็นเราแล้ว นี่นี่มันไม่เห็นหรอกเราเห็นมันเองนี่แหละ โอ้โห นี่มัน สนามรบ โอ้ เราว่าเราต้องลุยหลอยหลังมาละโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องค่อยๆหลอยหลังมัน มันเห็นเราแล้วแน่เลยโอ้ยโอ้ยโดนหลอยหลังอีกแล้วอะไรกัน ไปไหน เมื่อกี้เอ้า ยังไม่รู้เรื่องเออยังไม่รู้เรื่องตายโอ้ โอ้โหขอบใจนะที่เชื่อข้า อือหือ เราแค่ช่วยข้าทำไมนายตอบแทนเราอย่างนี้เราอุตส่าห์ช่วยข้านะเนี่ยทำไมนายตอบแทนเราด้วยการไล่ข้ากลับ โอ้ ยังวิ่งไปถึงห้าร้อยเมตรเลย เอ้ยเจอคน โอเคเรียบร้อยฆ่าได้แล้ว เราอาจจะไม่เป็นพวกเออชอบลอยอ้อยแต่บังเอิญแค่เดินผ่านมาเจอเอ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 านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ชักกระสุนก่อนเอาตาย ตรงนี้ตายกันเต็มเลย เออเอ้ยเอ้ยหรือจะเอา สู้ได้นะเอาหายไปไหนเนี่ย เฮ้ยหาย เดี๋ยว อ๋อแน่เจอละนี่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 หรือจะเอาโอ้โห เทพมากครับจังหวะโอ้จบแล้วเหรอ อือหือขึ้นอันดับสามด้วย โอ้โหมาดูกันดีกว่าว่าเราคิวไปกี่คนเราคิวไปแปดคน โอ้โห สุดยอดมากเลยเกมนี้มันมาก โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เป็นการต่อสู้ที่แบบชุลมุนวุ่นวายมาก นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอดมันมาก